สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดเงื่อนไข ลงทะเบียนว่างงาน รับเงินสูงสุด 70% ของเงินเดือน กรณีลงทะเบียนว่างงาน รับเงินชดเชยจากสำนักงานประกันสังคม เปิดขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนกรณีว่างงานรอบใหม่ เดือนพฤศจิกายน 64 ที่เว็บไซต์ eservice.doe.go.th โดยล่าสุดมีการเปิดขึ้นทะเบียนผู้ประกันตน กรณีว่างงานสำหรับผู้ขึ้นทะเบียนตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 64 เป็นต้นไป ลงทะเบียนเข้าใช้งานสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยขึ้นทะเบียนว่างงาน และยังไม่มีรหัสผ่านเข้าระบบ ทำตาม 4 ขั้นตอนหลักจนครบถ้วน ดังนี้ อ่านข้อตกลงของการใช้บริการก่อนกดขั้นตอนต่อไป ตรวจสอบเลขประจำตัวประชาชน กรอกข้อมูลส่วนตัว บันทึกการลงทะเบียน ผู้ประกันตนจะได้รับหนังสือรับรองการขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนกรณีว่างงาน และวันที่นัดรายงานตัวของผู้ประกันตน ซึ่งสามารถพิมพ์ออกทางเครื่องพิมพ์ได้ และพิมพ์เอกสารออกมา ใบนัดรายงานตัว แบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน สปส 2-01/7 ยื่นที่ประกันสังคม โดยเอกสารที่ต้องเตรียมคือ แบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน สปส 2-01/7 ที่กรอกรายละเอียดครบถ้วน สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ประกันตน สำเนาสมุดบัญชีธนาคารที่เป็นชื่อผู้ประกันตน ได้แก่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกสิกร ธนาคารทหารไทย ธนาคารธนชาต ธนาคาร CIMB ไทย ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย หมายเหตุ ในกรณีที่ไม่สามารถทำการลงทะเบียนว่างงานผ่านระบบออนไลน์ได้ ผู้ประกันตนสามารถเดินทางเข้าไปยังสำนักงานประกันสังคม พร้อมเอกสารเพื่อดำเนินการด้วยตนเองได้เช่นกัน หรือทำการติดต่อสอบถามไปยังสำนักงานประกันสังคมโดยตรง ผ่านเบอร์โทรศัพท์ 1506 เอกสารที่ต้องใช้ แบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน สปส 2-01/7 บัตรประจำตัวประชาชน พร้อมสำเนา รูปถ่ายขนาด 1 นิ้วจำนวน 1 รูป รูปถ่ายต้องมีอายุไม่เกิน 6 เดือน หนังสือรับรองการออกจากงาน สำเนาการแจ้งการลาออก หรือสปส 6-09 กรณีที่ไม่มีสำเนาสปส 6-09 ก็ยังคงสามารถขึ้นทะเบียนว่างงานได้ หนังสือหรือเอกสารแจ้งให้ออกจากนายจ้าง ถ้ามี สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์ของธนาคาร โดยชื่อที่ระบุในหน้าสมุดบัญชีต้องเป็นชื่อของผู้ประกันตนที่ทำการลงทะเบียนว่างงาน สิทธิ์หลังลงทะเบียนว่างงาน กรณีถูกเลิกจ้าง เงื่อนไขการรับเงินชดเชย ต้องส่งเงินประกันสังคมครบ 6 เดือน ภายในระยะเวลา 15 เดือน ก่อนถูกเลิกจ้าง โดยต้องขึ้นทะเบียนผู้ว่างงาน และรายงานตัวผ่านเว็บไซต์ www.
empui.doe.go.th สิทธิที่ได้รับ ได้รับเงินทดแทนระหว่างว่างงานร้อยละ 50 ของค่าจ้างเฉลี่ย เป็นระยะเวลาไม่เกิน 180 วันต่อปี กรณีลาออกเองหรือหมดสัญญาจ้างงาน เงื่อนไขการรับเงินชดเชย ต้องส่งเงินประกันสังคมครบ 3 เดือน ภายในระยะเวลา 15 เดือนก่อนลาออก โดยต้องขึ้นทะเบียนผู้ว่างงาน และรายงานตัวผ่านเว็บไซต์ www.empui.doe.go.th สิทธิที่ได้รับ ได้รับเงินทดแทนระหว่างว่างงานร้อยละ 30 ของค่าจ้างเฉลี่ย ระยะเวลาไม่เกิน 90 วันต่อปี นอกจากนี้ยังสามารถใช้สิทธิสวัสดิการจากประกันสังคมต่อได้อีก 6 เดือน โดยไม่ต้องจ่ายเงินประกันสังคม ภายในระยะเวลานั้น เช่น ค่าทำฟัน ค่ารักษาพยาบาล ค่าคลอดบุตร และอื่นๆ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิก .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ